มาทาบทามน้องเฟิร์สนะ
ตกลง
ใช่เหรอ
เออเมื่อวานไป
ไปเมื่อไหร่
เมื่อวาน
แกไปวัดเหรอ
ไปกับใคร
โอ้ไปนี่แหละไปหลายๆคนแหละสองสามคนไปทาบทามน้องเฟิร์สให้แซม
จะเอาจริงเหรอ
ยี่
อ่าถามแซมหน่อยเอ้ยเอา
บ้า ไม่ได้
เอา
เดี๋ยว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 
เอาพี่บ้าเหรอ
เขาเขาบอกว่าจากบ้านเนาะเขาบอกว่าพ่อลองไปทาบทามน้องเฟิร์สให้หน่อย
ยี่ยี่ยี่ควา
ยี่ทายยังไง
กิโม ตะตุกิโม
เลยเลยเลยเราคิดนอนคิดตั้งเมื่อคืนเนาะนอนคิดปุ๊บ
อะ ยี่
อ๋อแซมจัดไปเลยนะ
เดี๋ยว ตะตุตะตุกิโม
คุก
จัดไป
คุกดิ
คุกก็ไม่คุกไม่รู้อะ
เดี๋ยวกู
ไม่ไปซื้อข้าวหลามเฉย
น้องเพิ่งอายุแค่สิบห้า
เรียนมอะไรนะแซม
มสามมั้ง
มสามน้องเฟิร์สไปอุดหนุนด้วย
อุดหนุนด้วย
ครับ
และไปทาบทามด้วยว่า ตกลงน้องจะรักแซมจริงไหม
ดี
เอาแล้วน้องมิมทางนี้ล่ะ
ปิดคลิปก่อน ไปเออไปกันไป
โอ้
เดี๋ยวจะไม่ได้ งานได้การไป
เอา ผมก็ไปเรื่องของผมตัว
เนี่ย
ดูว่าถามถึงนี่อ่ะหยุดเลยอ่ะ
รีบให้หน่อยเด้อ ยาก เดี๋ยว กัน เดี๋ยวแซมเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็โทรหาช่างเอียวว่า เอารถไปแล้วก็แซมอ่ะออก เงินซื้อดินเอาเลย เราเอารถไปแล้วก็ออกเงินซื้อดินขี่รถขี่รถก็ทำบุญไป
นี่นี่อันนี้จะเกาะพ่อแล้วเด้อญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่เอ๊ะ
ตัดรถไปใส่กับตัดไป
โทรหามิม เดี๋ยวนะโทรหามิม
ตรงนั้นไปคนละเที่ยวกับพ่อแล้ว
อันนี้อันนี้จบยัง
จบแล้ว
เออให้ใส่ดินเสร็จ
จบเที่ยวที่เกาะ
เดี๋ยว
เอาจะเสร็จแล้วบอก
ตรงนั้นเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วที่หนึ่งเดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งไป
มี
รีบไปหน่อย
ไป
เดี๋ยวจะโทรบอก
เดี๋ยวเราไปดูดินกันครับ
แบบ แบบกระจายกระจายเลยเลย
เรา
มันดิบไม่ได้
มันกระจายน้อย
เอาวิโก้ดิบอ่ะ
ไม่เกี่ยว ปืนยางเสร็จตุงมึง เก่งตัวเก่ง อันนี้สวิตอะไร โอ้ติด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  ฟังฟังฟัง แก่เจ้า
พัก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 
ฟังฟังฟัง
พัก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 เออเริ่มเริ่มบรรยายแล้วเออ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 เบื่อนี่มีมารถรถเออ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 จะพังแน่นอนนะครับดูนะครับพี่ทองครับเออ
ฟังฟังฟัง
พังแน่นอนเลย
โอ้แรงแรงแรงเยอะเยอะเยอะโอ้ เบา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 โอ้ ดูดูฟัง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 โอ้ โอ้เราดูโอ้ no โอ้ เยอะเยอะเยอะ แรงมากเลยแรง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 ดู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  ว้าวว้าว โอ้ โอ้ยดิบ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 โอ้ รุนแรงรุนแรง โอ้โอ้ยยังเหี่ยวโอ้ยดิบดิบดิบโอ้เดือนที่มาเลยโอ้โอ้ โอ้ แรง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 ได้จริง
ในตะตุกหาย
ตะตุงหายแล้ว ตะตุง โอ้
หมุนรอบหนึ่งครับ
โอ้ดิบเลยรู้สึกได้เลย
นี่ก็ อ่าอย่าดราม่านะครับเรา ฮอ ใครโทรมา เออเร็วกว่าเว้ยไฟเลี้ยวเร็วกว่าเว้ยเออ
เออไปเร็วเร็วกว่า
สวยด้วยเป็นไงอ่ะ
ว้าว
เอาให้ช้าก็ได้เดี๋ยว
เฮ้ย มันมันตั้งได้เหรอ
อ่าเดี๋ยวเอาให้ช้านะอ่า
ไหนไหนเฮ้ยมันปรับได้เหรอเท่ว่ะพี่
อ่า
เท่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 
อ่านี่นี่เท่าของเขาข้างหน้านะครับอ่าเดี๋ยวจะเอาเร็วเลยเอ้
เอ้ยอย่าอย่าอย่า เอ้ยเร็ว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 เฮ้ยมันเร็วมันเฮ้ยมันมันตั้งได้ด้วยเหรอ
แจ๋ ว อ่ามีเปล่า อ่า
เท่าไหร่เนี่ยทำทำหมดเท่าไหร่เนี่ยถ้าจะทำเนี่ย
ตัวนี้ รุ่นนี้ อยู่ประมาณ เจ็ดร้อยรวมส่ง
ไฟเลี้ยวเนี่ย
ใช่
ติดตั้งอ่ะ
โอ้ยติดตั้งยากอะไรแต่ว่า ตัวรุ่นสองพันยี่สิบกำลังจะ แกะ หาสูตรอยู่
เก็บ หาสูตร
มีแล้ว
มันมันใช่ตัวเดียวกันไหม ตัวเดียวกันเหรอ
เออไม่คนละตัว
ใช่เหรอ
อ่ารุ่นปีสองพันยี่สิบมันต้อง รื้อคอนโซลนี้ออกมาแล้วก็มาตัดสายประมาณ
อ๋อ
แปดเส้น
ตัดสายแปดเส้น
ใช่แล้วก็มาจำต่อกัน
อืม โอ้
มาจำต่อ สามเส้นหรือสี่เส้นเนี่ยจำไม่ได้ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โห เร็ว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 
สาว
ตั้งเร็วอุ้ยรถใครเนี่ย
เชโน ใช่ไหม
เซนุ ใช่นี่
ใครวะ แก้วสง่า
อ๋อ
สองร้อยเอ้ยไม่ใช่
สอง
ร้อยหกสี่เอ้ยร้อยร้อยสี่เอ้ยร้อยสี่หรือร้อยสามนี่แหละแต่มันติดสองร้อยสิบ
ใช่ไหม อ๋อ
ติดสติกเกอร์เอา
มันต้องขับอย่างนี้เหรอรถคันเนี้ย
ไม่มันเป็นเอง
อ๋อใช่นี่เหยียบเราเหยียบปกตินี่มันมันเป็นเอง
อืม เหยียบปกตินี่แหละ
เออ อันนี้เอาไปทำเอาไปทำบุญที่วัดหรือเอาไปทำบุญอะไร
ที่บ้าน
บ้านใคร
บ้านเขาไอ้นี่แหละ
มันเป็นไร บ้านบ้านเขาเป็นไร
เขาจะสร้างบ้านใหม่
เฮ้ยเขาจะสร้างบ้านใหม่
อืม
ต้องเอาไปทำบุญ
ก็คือมันขาดดิน
เออ
ตอนนี้เสาอุปกรณ์อะไร มีแล้วไง
เออ
ทีนี้เขาจะสร้างบ้านให้ เอ่อ
คนยากไร้
คนยากไร้
อ๋อ
คือตอนนี้บ้านของแกคือ เอ่อญาติพี่น้องเขาแบ่งที่ให้เรียบร้อยแล้ว
เออ
เออ ตอนนี้เป็นกระต๊อบ
อืม
เดี๋ยวจะพาแซมไปดูก่อน
โอ้
ว่า เป็นแบบไหน
เออ
นี่นะแล้วเราก็
อ๋อครับ
จะไปหาบ่อดินแถวๆนั้นแล้วเราจะเอารถไปประมาณสัก
อ่า
สี่คันก็ได้เอาสมมติเนาะ
อ่า ครับ
สมมติเอาสิบรถเงี้ยเราไม่ต้องวิ่งแบกจากนี่ไปนู่น
เออ ใช่ใช่ใช่
เออเราก็หาซื้อที่นู่นสมมติสิบรถก็ ตีไป รถละร้อยใช่ไหมสมมติเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ คันละคันละสองเที่ยวก็
อืม
ตีไปสิบรถก็พันหนึ่งค่าดิน
ครับ
เราก็สามารถ ช่วยกันนิดๆหน่อยๆได้นะครับ
อ่า
ก็ อย่างว่าแหละเรา เรา คือก็อยากให้เขามีบ้าน
เออ
ได้อยู่เหมือนกับเรา
ใช่
นะครับเขาลำบากกว่าเรานะครับก็คือ
ครับ
สมมติตอนนี้ มันเป็นหน้าร้อนอยู่ใช่ไหม
อืม
ข้างๆไม่มีอะไรกั้นเลยได้มีแค่ไม้
ไม่มีอะไรกั้นเลย
เป็นกระต๊อบอะ
เหมือน แบบมีแค่หลังคาเฉยๆโอ้
มีแค่หลังคาเฉยๆเออ
แบบนั้นเลย
ใช่
แกก็อยู่แบบนั้น
ก็อยู่แบบนั้นกันอยู่สามคน
อยู่คนเดียว อ๋ออยู่สามคน
พ่อพ่อแม่ลูก
แล้วเวลาอาบน้ำ
ก็ ข้างนอกเอา
โอ้แล้วก็มานอนอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่
โอ้โห
เห็นแล้วแบบ คือแบบโอ้ ก็อย่างว่าเลยเรา
เออ
เราเราอยู่แบบนี้แล้วเขาอยู่แบบนั้นน่ะ
อืม เออ
คิดสภาพดูห้องน้ำไม่มี
เออ
อะไรไม่มี
เออ
แล้วเกิดหน้าฝนเอาแซมคิดดู
ครับ เนาะ
ฝนสาด
เออ
แล้วตอนนี้น้องก็อายุเอ่อ อายุน้องตอนนี้กำลังเรียนอยู่อยู่ป สี่
โอ้เรียนอยู่ป สี่
ใช่
เรียนบ้านกวดนี่เลย
เออน่าจะโรงเรียนแถวๆนั้นแหละ
โอ้
แถวๆเขาโคกนั่นแหละ ก็เลย พอดีเมื่อเช้า ไปบริจาคสิ่งของก็เลยไปเห็นบ้านแบบนั้นก็เลย
เออ
ทีมงานเราก็เนาะมันเป็นสายบุญรถบรรทุกอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ก็เลย ช่วยเหลือ
อืม
นะครับหรือว่า ใครมีจิตศรัทธาเนาะครับ
ครับ
ก็สามารถโทรมาถามมาหาผมก็ได้หรือว่าโทรไปหาเสี่ยตุงก็ได้
อืม อืม
หรือว่าแซมวิ่งก็ได้นะครับ
ครับ
ก็บริจาคกันเออนี่ค่าดินเด้ออย่างงู้นอย่างนี้
อืม
เราสามารถเอ่อซื้อตัวนี้ได้
ใช่ครับ
อ่าอุปกรณ์อิฐหินปูนทรายมันต้องมีอยู่แล้วครับ
ครับ นั่นแหละ
อิฐบล็อก
นั่นแหละครับ
นะครับแต่อันนี้คือที่แน่ๆเราก็อยากถมดินให้ให้ให้ก่อน
ครับ
เพราะว่าดินก็ถ้าเราไปซื้อ
อืม
อ่าไม่มีทีมงานไหนไปช่วยใช่ไหมถ้าเราไปซื้อรถละสองร้อยห้าสิบถ้าสิบรถตกไปเท่าไหร่ครับ
เออ โอ้โฮ แพง แพง
ถ้าเขาเก็บเงินตัวนั้นเอาไว้ใช้จ่ายอย่างอื่น
ใช่ ใช่
นู่นนี่นั่นก็ก็ยังพอมี
เออ
เอ่อประโยชน์ใช่ไหม
นี่ แต่นี่เราช่วยแบบ เต็มใจครับ เต็มใจ
ใช่เราเต็มใจครับเพราะว่าเราก็คือเราจะไม่หยุดนะครับ
เออ
จนกว่านู่นแหละ
โลกจะแตก
ใช่นะครับเราก็มีน้อยเราก็ช่วยตาม
ครับ
จิตศรัทธาเรานะครับ
นั่นแหละ
นั่นแหละใครจะว่าผมทีมงานผมยังไงก็ช่างครับว่าเล่นนู่นนี่นั่น
อืม อืม
หลายอย่างครับมาม่าก็มีเยอะนะครับ
อืม <laughs>
แต่เราก็ด้วยความเต็มใจของเรานะ
ใช่ครับ
ด้วยความเต็มใจของเราคือเราอยากให้อยากทำให้เขานะครับถึงจะเป็นทรัพย์เล็กๆน้อยๆนะครับที่มอบให้เขาเขาก็ยังภูมิใจนะ
อืม อืม ครับ อา
ยังไงก็ได้ของจากเราอะไรประมาณเนี้ยคนละนิดคนละหน่อยนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เฮ้ยดินมันมาจากนี่ขุดตรงไหนวะ
ใช่ครับ อืม ใช่ไหม อ่ะ ทุกคน ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
ก็ยังไงก็ใช่รอกันอีกคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวก็จะมีเอ่อบรรยากาศหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมก็จะลงให้ดูนะครับ
อ่า ครับผม
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับทั้งสองช่อง
อ่า
เซมนิ่งนะครับ
ยี่แซมนี่
เอ้ย
<laughs> แซมวิ่งเยอะ
เซมวิ่งนะครับกับ เอี๋ยวลั่นทุ่งครับบ๊ายบาย
อ่ะ บ๊ายบายครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ